สาวฐิสาเปิดสถานะค่ะ เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ ต้องบอกว่าไม่คิดเป็นเบอร์หนึ่ง ช่องอื่นรุมจีบบ้านฐิสา เผยสถานะพระเอกคู่จิ้นหลังถูกลุ้นเป็นคู่จริง ต้องบอกว่าล่าสุดเองเนี่ยเธอก็เผยสถานะกับพระเอกคู่จิ้นนะคะว่าสำหรับตัวเธอแล้ว โสดมานานแล้วละค่ะ ไม่มีวี่แววจะมีหนุ่มคนไหนได้ครอบครองหัวใจเลย ในนั้นของมิกทองระยะนะคะ คนกลับเชียร์แล้วค่ะ เนื่องจากเป็นคู่จิ้นนะคะ เธอก็บอกว่าอันนั้นเนี่ยคือเพื่อนสนิทกันมากเลยนะ สนิทกันจนเราไม่รู้จะเรียกว่ายังไง คือเราสบายใจที่ได้ทำงาน ได้ไปไหนด้วยกัน ได้เป็นเพื่อนกัน เราอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน บ้านก็ใกล้กันด้วย ก็เห็นว่ามีคนเชียร์นะ แต่เราก็ไม่ได้คุยส่วนตัว เรื่องนี้กับเขาเลย ตอนนี้เนี่ยถ่ายทำละครด้วยกันด้วย คนที่เขาเชียร์อยู่มันอาจจะทำให้รู้สึกว่าน่ารัก แต่การทำงานความสนิทของเราจะรู้สึกว่ามันสบายใจที่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ สนิทกันเกินกว่าจะเป็นแฟน เราไม่ได้มองในมุมนั้นนะ หรือรู้สึกคิดอะไรแบบนั้นกับเขา คือเป็นเพื่อนมันสบายใจค่ะ อนาคตหมดสิทธิ์ลุ้นจริงหรือไม่ คือไม่พูดแบบนั้นดีกว่า อนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ตอนนี้เชื่อว่าเรากับเขาสบายใจที่จะอยู่ตรงนี้ เราสนิทกันอยู่แล้วสบายใจที่จะทำงานด้วยกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวยังไงทางแฟนคลับนั้นก็ต้องเป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะ และที่สำคัญตอนนี้ผลงานของเธอเองเนี่ย เธอก็ออกมาเปิดเผยด้วยค่ะว่า จากที่มีกระแสข่าวคือจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งแทน คือยังไม่คิดขนาดนั้นนะ ไม่กดดันอะไร ถ้ามีงานก็ทำให้ดีที่สุดตามที่รับมอบหมาย มีช่องอื่นมาทาบทามบ้างไหม มีบ้างค่ะ แต่เราก็บอกเขาว่าเรายังอยู่สัญญา แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแฮปปี้กับช่องเจ็ด พอใจกับชื่อเสียงตัวเองมากน้อยขนาดไหน เธอบอกว่าหนูว่าใช้ความสบายใจดีกว่าค่ะ เพราะหนูอยู่ตรงนี้เนี่ยมันสบายใจ ในส่วนของเราไม่ได้คิดจะกลับไปดังไปแข่งกับใครนะ ดูที่งานตัวเอง พอใจกับตัวเองดีกว่า อยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ อย่าคิดมากไปกว่านั้นเลย หนูคิดว่าคิดไปเกินนั้นมันเหนื่อยค่ะ มันเหนื่อยเปล่าๆเลย เคยคิดว่าเป็นงานละครน้อยไปหรือไม่ ก็เคยคุยกับทางผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะว่าบางทีคิวเราเนี่ยยังว่างนะ แต่หนูก็เข้าใจว่ากว่าละครเรื่องนึงจะออกมา คือมันมีหลายขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบท คนนี้เหมาะกับคาแรคเตอร์นี้มันค่อนข้างจะหลายอย่างค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับฐิสาค่ะ